เก่งมากโซ
นามิอุ้ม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 
เออใครจะอุ้มอ่ะ
นามิอุ้มนามิอุ้ม
ต้องมีคนอุ้มอ่ะ
แจกอุ้มโมเน่
เรานี่ไหม
นามิอุ้มมิอุ้มอ่ะโซอุ้มพ่อให้โซโซ
ของเล่นไหม
โทรพ่อตามมิกอุ้มนี่
ไม่พ่อพ่ออุ้มโซพ่ออุ้มโซ
อันนี้นี่แล้วพูดฮัลโหลที่ฮัลโหลฮัลโหล ไงที่ไรนี่
พี่เมย์พี่เมย์ยังมีน้องอยู่ใช่ไหมยังไม่ยังไม่คลอด
คลอดแล้วค่ะได้ยี่สิบวัน
เอาคลอดแล้ว
อ่า
เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หยิบให้
เอาเก้าอี้เก้าอี้มาให้เหรอ
ไอ้พี่ตีให้พี่ตีให้
เก้าอี้มา
โดนเพื่อน
ให้อยู่กลางไหม
ได้ได้
ลอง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 ดู
เออ
ไม่พอไม่พอไม่พออุ้ม
จมจมอยู่ดี
ลองยืนสิโมเน่โมเน่ยืนสิลูกโอ้โห ไม่เลยอุ้มเลย
จมอยู่ดี
ไม่ไม่ไม่ได้อันตรายอันตรายครับเดี๋ยวมันลื่นแล้วมันล้ม อุ้มดีกว่า
นะอุ้ม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่หน่อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้านี่หนูหนูเห็นกล้องไหม
เออ
สวัสดีจ้า
ค่ะ ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนต์ค่ะที่ตื่นเต้นเพราะว่าลูกยังเด็กแล้วก็พอ ต้องออกมาเจอคนก็กดคือแม่กดดันว่าน้องจะแบบเป็นยังไงในวันนั้นก็เป็นอะไรที่ต้องลุ้นทุกวันค่ะตอนนี้
ทำไมพี่เกียวพี่สิงห์พี่
คุณแม่รู้ใช่ไหมกระแสน้องคือดังมากตอนนี้
ค่ะก็จริงๆก็รู้ประมาณนึงอะค่ะแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้รู้ว่าแบบมันขนาดไหนแต่ว่าก็รู้ว่า เอฟ ซี เยอะไปไหนก็มีคนทักทายแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็ส่งรอยยิ้มให้ตลอดค่ะ
อย่างเวลาจะพาน้องมาออกงานเราต้องเตรียมตัวยังไงฮะเตรียมตัวน้องๆยังไง
คือก็จะต้องนอนมาค่ะนอนมากลางคืนแล้วก็นอนกลางวันมาให้พออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หน้างานก็ลุ้นอย่างที่บอกเลยว่าเป็นความตื่นเต้นแล้วก็เป็นอะไรที่แบบต้องมาลุ้นเอาว่าเออจะจะเสิร์ฟมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่ดูเหมือนน้องไม่ตื่นกลัวไม่ตื่นกลัวดูแบบเป็นธรรมชาติแบบว่าเออดูไม่ไม่กลัวใครเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเขาได้คุ้นเคยกับคนมาโดยตลอดเพราะว่าเราก็เหมือนเลี้ยงลูกธรรมชาติแล้วก็มันหมายถึงว่าเลี้ยงลูกเราปล่อยให้เหมือนเหมือนเลี้ยงปกติเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยไม่ได้มีความเกรงกับ กับสื่อกับกล้องหรือว่ากับคนหรือไม่ได้กลัวคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อย่างมีโอกาสได้อ่าน inbox แฟนคลับที่ที่ inbox มาหาบ้างไหมฮะ
ค่ะก็แม่ก็อ่านคอมเมนต์ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์หรืออะไรเงี้ยคือที่ได้รับกันมาจากพี่ๆแฟนคลับน้องก็เป็นอะไรที่แบบเยอะมากเมื่อวานเหมือนลงคลิปไปก็ สามสิบล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลงก็เป็นแบบหลักล้านคนกดไลค์ส่งต่อก็เป็นแบบแปดแสนแชร์อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นอะไรที่แบบเออเราก็อยู่ในในโซเชียลมาโดยตลอด เราก็ไม่เคยได้รับอะไรที่เราไม่เคยเห็น เราก็ได้เห็นกับกับน้องแฝดโซโมเน่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คลิปสัมภาษณ์งานเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ตลกครับตลก เราก็กั้นขำครับเวลาแบบสัมภาษณ์ลูกอะไรเงี้ยบางทีที่เขาตอบมามันก็ตลก
ค่ะ ก็จริงๆอ่ะเมย์นั่ง
คือคือรวมกันครับก็มีสิ่งที่เขาแบบถามปุ๊บตอบปั๊บด้วยแล้วก็มีที่เราบรีฟด้วยว่าตอบว่าอะไรอะไรเงี้ย
ใช่ใช่มีบีฟด้วย คนนี้ถ่ายแปดนาที คนนี้ถ่ายยี่สิบนาที
ยี่สิบนาที
เออมันเป็นไวรัลมันอืม
ค่ะ ก็จริงๆ เอ่อ ตรงสติกเกอร์กับสติกเกอร์ไลน์อะค่ะ เขาก็เห็นความน่ารักของโซโมเน่ จริงๆ ก็หยิบคำหรือว่าหยิบมีมในในในโซเชียลมีเดียที่แฟนคลับชอบกันเอามาเป็นสติกเกอร์ให้ได้ใช้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวอร์ชันแรกมาแล้วต้องมีเวอร์ชันต่อๆไป
ค่ะ ก็เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันสองที่แบบพรีเมียมขึ้นดีขึ้นแล้วก็น่ารักขึ้นกับลายสติกเกอร์แน่นอนค่ะ
เวอร์ชันใหม่จะมีน้องซาลอส
โอ้ <laughs> ซาลอซาลอตอนนี้เป็นตัวแดงๆอยู่เลยค่ะ ก็เดี๋ยวรอได้ออกกล้องแน่นอน เพราะว่าแม่เพราะแม่ไลฟ์สดตลอดอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็แบบให้นมไปเลี้ยงไป เอเอไปอะไรไปอยู่แล้วเราได้เห็นน้องแน่นอนค่ะ
อย่างโซกับโมเน่เขาเรื่องการเรื่องน้องอะไรเงี้ยเขาไปช่วยเลี้ยงลูกยังไง
ค่ะคือเขาก็เหมือน คืออย่างบ้านหนูพอมีน้องน้องพี่ทั้งสองคนก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบถูกแย่งความรักหรืออะไรกลับเป็นคนที่แบบให้ความรักน้องแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงทุกเช้าก็จะต้องแบบตื่นมาถามน้องหาน้องแล้วก็ ช่วยแบบช่วยเลี้ยงช่วยเปลี่ยนเพิร์สช่วยพาคือเดินตามมาหอมกันทั้งวันก็พี่สาวพี่ชายก็เหมือนอยากมีน้องกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อันนี้คือคุณเมย์เตรียมตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ในท้องไหมฮะเรื่องการเรื่องที่ว่าเออจะมีน้อง
อ๋อไม่ค่ะคนนี้ท้องธรรมชาติค่ะคนนี้มาโดยบังโดยโดยธรรมชาติโดยไม่ได้ตั้งตัวค่ะ
เราก็เตรียมน้องๆสองคนให้รู้ว่าเดี๋ยวจะมีน้องออกมาอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะก็มีบอกมาโดยตลอดว่าเนี้ยคือ baby อันเนี้ยคือน้องนะแต่ว่าเมย์ก็เชื่อว่าเด็กอ่ะเขายังเด็กมากเขายังไม่รู้หรอกค่ะว่า baby อ่ะคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเขาได้มาเห็นแบบตัวเล็กๆเขาก็มีความเอ็นดูในแบบฉบับที่แบบพี่เอ็นดูเด็ก อะไรก็ไม่รู้คนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
action ก็เปลี่ยนไปฮะเวลาเวลาเจอน้องอะไรเงี้ยของทั้งสองคนทั้งโซทั้งโมเน่
หอมเขาจะเข้าไปหอมเข้าไปกอดน้องทุกวันวันละหลายครั้งเป็นอะไรที่แบบค่อยๆทำเพราะแม่ก็จะสอนว่าแบบจับต้องจับแบบไหนเขาจะมีความละมุนโดยแบบโซโมเน่เขาจะเป็นเด็กที่ละมุนอยู่แล้วอะไรค่ะก็
แบบนี้ไหม
ก็ประมาณนั้นค่ะ ก็กอดหอมลูบอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเขาก็จะรู้ว่าค่อยๆต้องเดินต้องต้องทำแบบไหนสมมติว่าน้องนอนอยู่กับเมย์อย่างเงี้ยค่ะเขาก็เดินตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวดูต้องเขาจะรู้ว่าเขาต้องเดินอ้อมเพราะว่าเขาเพราะแม่ก็จะสอนต่อว่าเดินตรงนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวล้มใส่น้องสอนครั้งเดียวครั้งต่อไปเขาก็จะรู้แล้วว่าเขาต้องต้องเดินอ้อมห้ามไม่จะไม่เดินข้ามตัวแม่หรือไม่เดินข้ามตัวน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวล้มใส่
เออ การเออ เนี่ย เอามีปีกแล้ว
ก็คือ อ่ะผ่านก็ อย่ากวนแม่ ก็คือสำหรับโมเน่อะมีมองว่าเขาก็อาจอาจจะมีโอกาสที่ที่จะสามารถแบบรับบีฟได้ทำรับงานได้สำหรับโมเน่นะเมย์ว่าเขาก็เดี๋ยวก็จะดูว่าถ้าเปลี่ยนวัยอ่ะเขายังชอบหรือเปล่าหากว่าเขาชอบแบบในฐานะแม่เมย์ก็พร้อมสนับสนุนแต่ว่าอย่างน้องโซอ่ะเขาจะเป็นสายแบบตื่นมาเขาอ่านหนังสือทุกวันวันละหลายครั้งแล้วก็จะต้องให้พี่เลี้ยงไปอ่านหนังสือให้ฟังแล้วพี่เลี้ยงอ่ะเป็นคนลาวพี่เลี้ยงก็ต้องมาอ่านภาษาไทยแบบชัดบ้างไม่ชัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลูกชอบอ่านหนังสือจริงๆอะไรเงี้ยแม่ก็อาจจะต้องคนนี้ก็อาจจะต้องเหมือนหาครูมาสอนพิเศษที่บ้านอะไรก็เดี๋ยวดูไปแต่ละคนค่ะ
ตอนนี้มีติดต่อมาเยอะไหมฮะกับ
งานเหรอคะ
การงานงานแสดงอะไรเงี้ย
คือก็ก็มีมาเรื่อยๆทางถามผู้จัดการแต่ว่าก็มีมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่าอาจจะด้วยด้วยด้วยสโคปงานอาจจะไม่เหมาะกันหรือว่าแม่ก็จะต้องเลือกดูเลือกรับไปอะค่ะ
พี่ทำให้ไหม เออใช่ทำอย่างนั้นแหละ
เพราะว่าเขาเด็กมากเลยเขาสองขวบสามเดือนเขาอาจจะแบบ
เออ แต่เก่งแต่สอนลูกยังไงถึงได้เก่งขนาดนี้
ไม่ว่าเขามีความคุ้นเคยกับคนเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้ด้วยเขาอาจจะเห็นพ่อแม่ทำมาโดยตลอดเขาก็เลยไม่ได้รู้สึกกังวลหรือว่าไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นวันนี้โมเน่คะวันนี้โมเน่จะพูดคำว่าอะไรดีคะ
โอ้ยโมเน่เวอร์โมเน่โมเน่ทำงานมีความสุขไหมคะ
มีความสุขไหมบอกเขาหน่อย
โมเน่อย่าหาวตรงนี้
เหนื่อยอะไรลูก
หาวหน้ากล้องเลยอ่ะ เออเหนื่อยนิดเดียว
เหนื่อย เหนื่อยเออ
โมเน่มีความสุขไหมคะ
ไม่ <laughs> ช็อต feel แล้วหนึ่ง
ร้องเพลงให้เขาฟังได้ไหม
เอาเพลงขอเพลงหนึ่งได้ไหมคะ
ร้องเพลงหนึ่งได้ไหม
อ่าวันนี้ขอเพลงเพลงหนึ่ง
แม่ แม่ทำ
นี่นี่โมเน่คะเดี๋ยวร้องร้องเพลงแล้วเดี๋ยวแม่ให้ดูอันนี้โมเน่ดูมีสีชมพูด้วยนะ
อ่ะดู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 แต่ไม่จะบอกใครทำ
นี่
แม่เมย์
แม่นี้มันเป็นมันมัน นี่โมเน่คะ นี่โมเน่โมเน่คะมีมีอันนี้ด้วยนะมีมี
แม่ทำลูก เอาวิธีให้
นี่พี่คิวมีลิฟต์ด้วยนะ ใครจะขอลิฟต์
ไม่ไม่อันอันอันนี้มันเป็นมันเป็น
ไหว
มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นขี้แมวเดี๋ยวหาย
อืม อ่ะร้องร้องเพลงก่อนนะพี่บอก
เดี๋ยวมา เดี๋ยวแม่จะเล่าให้ฟังอ่ะถ้าร้องเพลงเดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง
อ่ะ อ่ะร้องเพลงก่อนเดี๋ยวพี่ให้ลิฟ
หนึ่งสองเอาเพลงอะไรนะไก่เถื่อนแล้วกันเพลงเพลงเพลง
ไกลเจอ
เต้นสเต็ปนาราโชว์แล้วกัน
สเต็ปนาราได้ไหมสเต็ปนารายังไง คนไม่ใช่หุ่นยนต์
คือตอนนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนสองคนก็จะแบบว่าวุ่นวายมาก
ต้องตาม
วุ่นวายจริงๆไปไหนดี
พอพอมีคนที่สามว่าเราจัดการแบ่งเวลาในการดูแลลูกๆยังไงอ่ะ
ค่ะก็คือจริงๆที่บ้านอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะก็เลยแล้วตัวเล็กก็ในสามเดือนแรกยังจัดการคือตอนนี้เขายังนอนอย่างเดียวเมย์ก็มีหน้าที่ปั๊มนมตื่นมาปั๊มนมทุกสามชั่วโมงแล้วก็
วันนี้วันนี้ พี่เขามีไดโนเสาร์
เอาเขาเข้าเต้าบ้างปั๊มบ้างอันนั้นเราก็จะให้เวลาเขาแต่ว่าแต่ว่าอย่าง ตัวพี่เนี่ยจะต้องการเวลามากกว่าค่ะก็ก็เราอาจจะต้องดูแลกันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีพี่ๆนานาคอยเลี้ยงกันตลอดค่ะ
กับคุณพ่อแบ่งเวลากันยังไงฮะในการดูแลลูก
จริงๆอยู่
คืออยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันอยู่แล้วครับอยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วครับแล้วงานที่เราทำอ่ะส่วนใหญ่ก็คือที่บ้านคือนานๆทีจะมีอีเวนต์ออกไปอย่างเงี้ยครับ
พี่ก็ให้มา เออหนูต้องร้องเพลงนะร้องเพลงอะไรนะ
เพราะฉะนั้นก็คือแบบมันก็ได้ดูแลได้ดูแลแล้วก็มีคนช่วย
ร้องเพลงอะไร เรื่องเดี๋ยว
เยอะอยู่แล้ว
ฝากมาบิดให้แกเนี่ยบิดให้เลยไม่แล้วนั่น
ไม่ไปแล้วไปแล้ว อยู่ในสายตาตลอดค่ะเรียกได้ว่าแบบว่าทำงานไปแล้วก็เลี้ยงลูกไปแล้วก็อยู่กันเป็นแบบมีย่ามีตามียายมีปู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเด็กๆตอนนี้คือแบบเหมือนคุยรู้เรื่องกว่า
ไอไอเขาฟังก่อนไอ
วัย
ๆเออความวัยเดียวกันเด็กอยู่วัย
ไอยังไง
คือคือเมย์ก็ไม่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 รู้ว่าคืออาจจะเป็นคุยรู้เรื่องในแบบของลูกเราแหละค่ะแต่ว่าก็ซนตามวัยซนตามวัย
เดียวกันเนี่ย
ไปทำภารกิจได้แล้วภารกิจซื้อชาเขียว
ใช่ คือเขาก็รับคำสั่งได้รู้ว่าอันเนี้ยดีไม่ดีแม่ชอบไม่ชอบทำได้ทำไม่ได้เนี่ยเขารู้ เพียงแต่ว่าเขาก็จะเหมือนทดสอบเราแหละค่ะ ถ้าเราอนุญาตให้เขาทำหนึ่งครั้งเขาก็จะก็จะมีครั้งที่สองสามสี่ไม่ว่าสิ่งนั้นจะถูกหรือว่าผิด แต่ว่าแม่ก็จะคอยแบบถ้าไม่ได้อยู่หน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอยสอนคอยว่าคอยตีบ้างตามปกติเลยค่ะ อะไรดีเราก็จะชมอะไรไม่ดีเราก็จะคอยแบบว่าเออไม่บอกว่าทำไม่ได้เราก็จะเหมือนเข้ามุมกันอยู่เรื่อยๆเพราะว่าโดยวัยเนี้ยก็จะเป็นวัยที่
เออเขาวินมาวิ่งทำไม
ซนขึ้นจริงๆซนขึ้นมากค่ะอืม
ตอนนี้คือแบบ plan ให้เขาไปถึงแบบโรงเรียนไปถึงขั้นไหนแล้วโรงเรียนตอนเนี้ย
ค่ะจริงๆเดี๋ยวตุลานี้จะเข้าโรงเรียนค่ะก็ ก็ก็ plan มองไว้แบบมองไว้เป็นระยะแบบว่าสั้นๆนะคะว่าเออเดี๋ยวถ้าเข้าโรงเรียนแล้วก็เรียนไหวก็ไปต่อเรียนไม่ไหวก็ก็ลองหาที่ไหวคือคือยังไม่ได้มองอะไรที่มันยาวมากเพราะว่าเราอาจจะต้องดูลูกดูความเหมาะสมของความชอบของเขาเพราะว่าสิ่งที่เราเลือกให้ตอนนี้มันเป็นความชอบของพ่อของแม่ เพราะว่าแล้วเดี๋ยวหากว่าเขาได้เข้าโรงเรียนไปสักสามปีห้าปีแล้วเราดูแล้วว่าเขาอาจจะไม่ใช่สายนี้เราก็อาจจะต้อง movement กันยังไงก็เดี๋ยวว่ากันตอนนี้ก็เป็นอะไรที่แบบสั้นๆดูกันเป็นปีต่อปี
คุณ
ค่ะเพราะว่าเด็กเพราะว่าเด็กค่ะ
คุณพ่อแม่ เริ่มเตรียมเริ่มเตรียมใจยังครับว่าเดี๋ยวพอเข้าโรงเรียนต้องห่างแล้วต้องห่างจากลูกๆแล้วอะไรเงี้ย
ก็ยังค่ะก็ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ก็ คือเมย์อะเข้าใจทำเมย์เลี้ยงลูกแบบธรรมชาติมากถึงเวลาวัยจะต้องเข้าเรียนเมย์ก็อาจจะแบบร้องไห้เสียใจแต่ว่าก็ก็คือเขาต้องไปโรงเรียนนะคะเออก็สิ่งที่แบบแม่ต้อง plan ต้องอะไรแม่ก็จะมีเวลากลับไปดูแลตัวเองกลับไปทำงานได้อย่างเต็มที่เพราะว่าตอนนี้เมย์ก็ หยุดทำงานหมดเลยเพื่อที่จะเลี้ยงเขาให้มาเป็นคนที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม โอ๊ย
โอเคนะ
ไม่ไหวละ <laughs> อย่าอย่าอย่าแกล้งแม่เลยขอร้อง
ก็คือว่า อ่าโอเคครับพี่ขอบคุณครับ
ค่ะ เออเออ เอาถ่ายรูปนะถ่ายรูปมา ขอร้อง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 
แม่อุ้มมิโมนี่ไหม
แม่อุ้ม